สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผม ยังเชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนๆฟุตบอลชาวไทย ยังมีความสุขไม่หายครับ กับผลงานของทัพช้างศึกของพวกเราที่โชว์ฟอร์มสุดยอดไปคว้า1แต้มได้สำเร็จในบ้านของเกาหลีใต้ครับ และคงเป็นภาพตรงกันข้ามครับกับแฟนฟุตบอลชาวเกาหลีใต้ ซึ่งภาพนี้คงบ่งบอกความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้ครับ เมื่อซนฮึงมินครับกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ ถึงขนาดปาปอกแขนกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ลงพื้นกันเลยทีเดียวครับ ด้วยอารมณ์โมโหสุดขีดกับผลงานที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังครับ และหลังจากนี้เองครับแอดก็ไปตามคอมเมนต์ต้องเรียกว่าเป็นคู่รักคู่แค้นของฟุตบอลเกาหลีใต้ก็คือฟุตบอลญี่ปุ่นนี่นะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิครับ ซึ่งมีคอมเมนต์ต่างๆมากมายที่พูดถึงฟุตบอลไทยครับ ซึ่งฟุตบอลไทยกับญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ มิตรภาพทั้งสองประเทศในเรื่องฟุตบอลนี่เหนียวแน่นกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งมีคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นบางคอมเมนต์บอกว่าระดับฟุตบอลของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยตอนนี้ มันช่างแตกต่างและก็สูงกว่าเมื่อหลายปีที่ผ่านมามาก บางคนก็บอกว่าเกาหลีใต้ โอกาสที่เขาจะแพ้ไทยในบ้านค่อนข้างสูงแหมขอบคุณญี่ปุ่นมากครับ บางคนก็บอกว่าประเทศไทยตอนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งมาก ถ้าคุณไม่ระมัดระวัง หรือควบคุมการเล่นของพวกคุณให้ดีเกาหลีใต้ พวกคุณมีโอกาสที่จะพลาดท่ากับไทยได้อีก อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นกันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่น ภายหลังจากที่ไทยของเราสามารถคว้า1แต้มได้จากเกาหลีใต้ในบ้านเกาหลีใต้ซะด้วย จะเป็นอย่างไรไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าโค้ชอิชิอิสามารถสร้างทีมที่มีความแข็งแกร่งขึ้นได้แล้ว เป็นไปตามคาดอย่างที่ฉันคิดเลย ฉันบอกว่าโค้ชอิชิเขาสามารถทำให้สโมสรไทยได้คว้าแชมป์ในประเทศไทยได้ เขาจึงเข้าใจสถานการณ์และผู้เล่นของไทยเป็นอย่างดี ผิดกับโค้ชเกาหลีใต้ ซึ่งเขาอาจจะยังไม่เข้าใจในผู้เล่นของเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าฉันเป็นคนไทยแต้มนี้คือแต้มที่ยิ่งใหญ่มาก นัดชิงชนะเลิศจะเป็นเกมที่ไทยเจอกับจีน ไทยเองไม่สามารถแพ้จีนได้ เงื่อนไขตอนนี้ค่อนข้างจะดีสำหรับไทย แน่นอนที่สุดครับ ตอนนี้โอกาสเข้ารอบดียิ่งขึ้นครับ เมื่อสิงคโปร์เสมอกับจีนนั่นเองครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้ เขามัวหวังพึ่งแต่ซนฮึงมินเท่านั้น ซึ่งซนฮึงมินแน่นอนเขาสามารถทำประตูได้ แต่แนวรับของพวกเขาช่างไม่มั่นคงและป้องกันได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นมีกองหน้าที่ยอดเยี่ยมเท่าไหร่ แต่กองหลังไม่ดีก็สูญเสียเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันรู้สึกว่าโค้ชของญี่ปุ่นจะต้องมีโค้ชบุคลิกแบบมาซาทาดะอิชิที่มีความใจเย็นในการแก้เกม และก็มีความสุขุมเยือกเย็น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้สื่อเกาหลีใต้คอมเมนต์และก็วิจารณ์ทีมชาติญี่ปุ่นของเรา แต่ตอนนี้ได้เวลาแล้วที่เขาจะต้องวิจารณ์ฟุตบอลของประเทศของพวกเขาเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก ถ้าใครไม่ระมัดระวังพวกเขานะ โอกาสที่จะไม่ได้แต้มจากพวกเขามีสูง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าระดับของฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนี้มีพัฒนาการและก็มีทักษะที่สูงขึ้นมาก ในอีกไม่กี่ปีเชื่อเหลือเกินว่าโอกาสที่พวกเขาจะไปฟุตบอลโลกมีสูงขึ้น ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นไงล่ะ ไทยสไตล์ญี่ปุ่น Japan way เกาหลีใต้เจอเข้าไปเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขอจัดอีกนัดหนึ่งในบ้านไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันรู้สึกว่าเกาหลีใต้โอกาสที่เขาจะคว้าแต้มได้จากในบ้านไทย ช่างมีโอกาสน้อยซะเหลือเกิน ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้อาเซียนกำลังค่อยๆพัฒนาขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือทีมญี่ปุ่นในอันดับ 101 ของโลกที่กำลังมีโอกาสชนะทีมเกาหลีใต้ครับผมขอบคุณมากครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่างที่คาดไว้เลยอิชิทำให้ฟุตบอลไทยได้พัฒนาและดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ฉันขอชื่นชมเขาและขอให้ประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมชาติไทยตอนนี้ช่างมีความกระตือรือร้นในการเล่นเพื่อคว้าชัยชนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่พวกเขาสามารถคว้า1แต้มได้ในบ้านเกาหลีใต้ และหลังจากนี้ไม่มีใครที่จะผ่านไทยไปได้อย่างง่ายดายขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์นี้ใจฟูเลยครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหากพวกคุณคิดจะประมาททีมชาติไทย ขอให้พวกคุณได้ดูเกาหลีเป็นตัวอย่าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันช่างเป็นข่าวที่น่าทึ่งมาก เมื่อฉันได้ยินว่าทีมชาติไทยจากการคุมของอิชิสามารถคว้า1แต้มได้ในบ้านเกาหลีใต้ ฉันขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วย ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยมีผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่ง ผมคิดว่าอีกไม่นานประเทศไทยจะสามารถไปสู่การแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นได้ นี่ไม่ใช่ความฝันอย่างแน่นอน ฟุตบอลของประเทศไทยจะได้เข้าสู่ฟุตบอลโลก ผมหวังว่าอย่างนั้นขอให้ประเทศไทยประสบความสำเร็จแม่ขอบคุณมากๆครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ดีกว่าที่คาดคิดไว้ ครึ่งแรกไทยโดนเกาหลีใต้ยิงนำแต่หลังจากนั้นไทยทำให้เห็นว่าฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันพัฒนาไปอยู่ระดับไหนแล้ว เป็นกำลังใจให้ฟุตบอลไทยและอิชิอิคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ผู้เล่นของเกาหลีใต้มีผู้เล่นที่มีชื่อเสียงและโด่งดังมากมาย แต่ผู้เล่นของไทยสามารถสร้างทีมฟุตบอลที่ดีกว่าเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีแนวโน้มที่เป็นไปได้ที่เกาหลีใต้จะพ่ายกับไทยในบ้านของประเทศไทย ฉันเป็นกำลังใจกับประเทศไทย ขอให้คุณชนะ เรียบร้อยแล้วครับผม คอมเมนต์จากแฟนๆญี่ปุ่นครับ ที่เขาพูดชื่นชมนักเตะของทีมชาติไทยเรารวมทั้งโค้ชอิชิด้วยครับผมแม่ต้องบอกว่าฟอร์มสุดยอดจริงๆครับสำหรับทัพช้างศึกของเรา ซึ่งทุกท่านครับทัพช้างศึกของเราจะมีการลงแข่งขันอีกหนึ่งนัด เพื่อจะเจอเกาหลีใต้ครับ แต่ครั้งนี้เราเปิดบ้านต้อนรับผู้เล่นจากเกาหลีใต้ ซึ่งเขาอุณหภูมิไม่เกิน 5 องศา เดี๋ยวมาบ้านเราครับวันที่ 26 มีนานี้ พวกคุณจะได้เจอ 35 องศาขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญครับฝากแฟนๆชาวไทย มาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ส่งแรงใจให้กับทัพช้างศึกของเราคว้าชัยชนะให้ได้นะครับ ทัพช้างศึกสู้ๆวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม